ทาง สุขศาลา วัดป่าโคกดินแดง มาเยี่ยมมารับ หลวงพ่อพระครูอดีตเจ้าคณะตำบลสระแก้วอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น ท่านได้อาพาธเนื่องจากเป็น อัมพฤกษ์ซีกขวามาเป็นเวลากี่ปี
สามปี
สามปี ญาติพี่น้องมีน้องสะใภ้กับน้องชายและน้องสาว มารับมารักษาตัวที่บ้านของโยมเอง ทางวัดป่าโคกดินแดงก็ได้ทราบข่าวจากการอาพาธของหลวงพ่อก็เลยมา เยี่ยมอาการท่านแล้วก็ได้ แจ้งความประสงค์ทางวัดให้แก่ทางญาติได้ทราบว่าอยากจะรับไปไว้รักษาตัวที่โรงพยาบาลสงฆ์วัดป่าโคกดินแดงก็เลยมาเยี่ยมท่านในวันนี้ก็มารับตัวเบื้องต้นจะให้ ทางญาติน้องสาวก็ได้ ได้กล่าวถึงเรื่องอาการเบื้องต้นของพ่อที่เป็นมาให้ได้รู้จัก จะได้เป็นแนวทางในการรักษาของผู้ที่โดยต่อไปครับ ขอเล่าห้องหลัก
อ่ะตั้งแต่เบื้องต้นเลยโยมแม่ อาการเป็นจั่งใดแล้วเราต้อง ดูแลอิหยังจั่งใด แล้วก็อยากให้เป็นจั่งใดความหวังเราอยากให้มันข้างหน้าต่อไปแบบ ให้เราวางแผนการรักษาจั่งซี้แหม
จ้ะ
อ่ะเจริญพร เว้าเลย เราต้องการอิหยังจั่งใดแหน่
อ๋อ บอกนะ
ก็คืออั่นอยากให้รักษาให้หายสินะจ้า
เบาได้กันเบาได้ก็
เออเว้าได้จังซี่แหม ก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองบางส่วนแล้วแต่ว่าคือคืออยากให้เลาเว้าได้จังซี่แหมค่ะ
เอ่ออยากถามว่าสาเหตุจังใดคือได้มารักษาอยู่ที่บ้านทั้งที่หลวงพ่อเป็นเจ้าวัดอยู่ที่วัด
บ่มีคนดูแลค่ะ
ทีนี้คนดูแลอยู่ที่วัด
จ้ะ จ้ะ
พระกับบ่มี
แม่นค่ะ ก็เลย
อ่าโยมดูแลกับบ่มี
เพราะว่าคันกันก็บ่แม่นคันเพิ่นดูแลก็ก็บ่แม่นย้านแหมค่ะก็ย้านเพิ่นว่าว่าดูแลบ่บ่นั่นแหม
อืม อืม
บ่เต็มที่
ก็มันญาติๆอีหลีแต่ว่า กันอยู่นี่ก็คือว่าผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่งไปจังซี่ก็ได้ดูแลช่วยกันจังซี่แหม
อยู่กับน้องชาย อันนี้
อืม
อยู่กับพี่ชายอยู่กับน้องชายสองคนพี่สะใภ้ก็ไปนอนคุณ
ก็เลยว่า เอามาอยู่บ้าน ก็คือว่าได้ดูแลจังซี่สิดูแลส่ำใดจังซี่แหม
อ๋อ
นั่นล่ะ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ขอมารักษาอยู่ที่บ้าน
จ้ะคือซั่น จ้ะ
ยามปกติและยามอาพาธและยามมรณภาพยามตาย เพิ่นสอนเฮาไว้ว่า พวกเธอเนี่ย เป็นพวกจากพ่อจากแม่จากเฮือนจากซ่านมาแล้ว คันพวกเธอบ่ดูแลกันนี่เพิ่นสิดูแลพวกเธอ เพราะนั้นผู้ใดเห็นภิกษุอาพาธให้ไปดูแล แล้วเพิ่นก็บอกว่าคันผู้ใดได้ดูแลพระอาพาธซ้ำว่าได้ดูแลเราตถาคต พระพุทธเจ้าสอนคำนี้ไว้ และเป็นที่มาของวัดป่าโคกดินแดงในตั้งเป็น สุขาศาลา
อ๋อเฮ็ดจั่งใด
อันนี้พระกีฬานุปถาก
เฮ็ดจั่งใด มันสิพลาดโต
วัดป่าโคกดินแดงได้มา
พลาดแล้วติ
รับ
อื่นเขาก็ไป
เอาพระที่อาพาธที่มาพักอยู่ที่บ้านของ
เฮ็ดจั่งซี้เอาคันเฮ็ดจั่งซี้
ญาติ ไปทำการรักษาตัวที่ กุฏิ
ใช้เมื่อไร
เออนั่นนั่นเออ
ชีวาภิบาลต้นแบบวัดป่าโคกดินแดง
แม่ของเราไปใส่ งูใหม่ๆน่ะมันหันดู
ท่านมีสภาพนี้มาร่วมสองปีแล้ว
ที่ว่าถ้าใส่
ดี
ไอ้หมู่เอกสารหมู่นั้นมีบ่
เออเอา แม่แม่เอาเลย เอา
เอาเอาเอกสารนั่นบัตร
แม่
บัตร
ประชาชน
แม่
ประชาชนเวลาเพื่อแบบมีไข่อหย่างที่ได้แบบ
แล้วก็คณะ
จ้ะ
ส่งฉุกเฉินแบบ
ญาติที่รับ
อยู่ใส่น้ำเจ้า
นี้นะ
อยู่น้ำข่อยอยู่คนละ
หลวงพ่อท่านมาดูแลอยู่ที่บ้าน
เอาใส่
เดี๋ยว
ที่กำลัง
ข้าวเดียว
หมอนัดเลยกลับไปคุณ
ขนขวายเก็บ
เดี๋ยวจะเขา
สัมภาระสิ่งของ
ใบนัดแล้วก็ยา
จะไป พักรักษาตัวที่
ไปเดี๋ยวสิพาออกไปทางข้างนอก
ไปหน้ากระยา
โรงพยาบาลสงฆ์วัดป่าโคกดินแดง
ย่างเลย โอ้คนก็ย่างย่างเลย
คุณพ่อไปอุ้ม
แต่ว่าเราต่อยางออกมาได้ลูกจ้ะ
อืม
นั่นยานเวลาเราเป็นก็เลยอันนี้ให้ตัวแรกตัวหยังเสียวไปน้ำก็ได้จ้ะ
โอ้เป็นอย่างญี่ปุ่นมีอยู่
เป็นน้องไผ่ เป็นน้องสาว อันนี้เป็นน้องไผ่ใช่ไหม
ลงไหนพอ
อันเป็นอัมพฤกษ์ ซีกซ้ายไม่มีกำลัง
อัมพฤกษ์ครึ่งซีก
ซีก พูดไม่ได้ สื่อสารกันด้วยภาษามือเอา อดีตท่านเคยเป็นเจ้าวาดและเป็นเจ้าคณะตำบล
ไม่ที่ขึ้นรถเลย
สระแก้วอำเภอเปือยน้อย
ขึ้นรถมาสั่งมา มายางมา
ยางยางก็ได้
ยางนี่ทำไงเนาะ
จ้ะ
ใบนัดเลยนะ
ไม่ทำคนเดียว เพราะว่า น้องสาว
ปวดหัว เดี๋ยวเดี๋ยวสิวัดความดันหายแป๊บนึง
คันว่าปวดหัวแล้วก็สี่เส้หัว
จะยกหัว
อืม
แล้วนอนโดนไปไหนอะไรการรักษาที่ว่าคนนำมาฝึกกำลังกาย
มันจะเรียนนะพวง
ตั้ง ปีปีใดล่ะ
บอแล้วเป็นที่แรกแล้วนอน
เออเป็นที่แรกสิไป
นอนไปสามเดือนนอนประมาณสามเดือนเนี่ยแล้วก็จะค่อยดีขึ้นแล้วค่อย
ปล่อยดีขึ้นเออ
ค่อยดีขึ้นค่อยดีขึ้นนะจ๊ะ
แต่จิตให้เขาทางสายอย่าง
แต่กี่แล้วยางเมื่อใดได้โจมได้โจมกันใส่แค่เปิดใส่หยังใส่ทุกสิ่งล่ะ วันนี้เราดีขึ้นแล้วเราก็เฮ็ดตัวเลี้ยงตัวเองได้เราก็เลยให้เราเฮ็ดเองสิแม่กินเขาก็พอเราขาได้เมื่อสิ่งใดให้เรากินเองเฮ็ดเองสิแม่
มักย่างบอกมักย่างมักอุ่นที่ออกกำลังกาย
ยางนี่จ้ะ
ออกกำลังกาย
เนาะ
วันนี้บอกบอกแต่กี้แล้วบอกดีโพดแล้วเบา
หัดเว้าบ่สิหัดเว้าบ่สิพาหัดเว้า
เออแต่ถ้าหัดเบา
ปวดหัว
คันคันไข่มันอ่อนไปเบิด คันไข่มาแต่ว่าโดนโดนเพื่อไข่
ข้างนี้ข้างนี้บ่หูสึกเลยรู้สึกแค่ข้างเดียวเตะได้บ่
จ้ะ เออ เออ
อย่าเตะคนดูแลเด้อเตะบ่ แต่ก็ดีเนาะ
มีพระ
อ่า
ที่
ไป
ไปรับมาจาก บ้านสาแก้วบ้านสาแก้วอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นให้มาถึงที่
วันที่แบบพ่อคุณหมอ วันที่สาม
กุฏิชีวากุฏิต้นแบบแล้ว พระกีฬาท่านได้ไป
ปล่อยปล่อยนี่ลงปล่อยนี่จับดาวเด้ออ่ะปล่อยอันนี้มันปล่อยมาอ่ะจับดาวขึ้นไป
รับมา รักษาอยู่ที่
ติดพื้นร้อนไหมร้อน
สไตล์นี้เพื่อน
ค้างอยู่ก่อน
อึ๊บ งามเนาะ อ่ะหนึ่งสองอึ๊บอ่าเป็นนี้ครับเดี๋ยวมาจับไหนคือเรา มาเข้ามาข้างใน อันนี้มา
ในท่านท่านพูดไม่ได้
หลวงพ่อครับ
ไม่สามารถที่จะพูดได้เพียงใช้ภาษามือ ในการสื่อสารกับพระผู้ดูแล
มามาทางนี้
แต่พอจะช่วยเหลือตัวเองบางส่วนได้
ไปยังมา เก่งอยู่ตัวนี่ มี มีโรคไตวายเรื้อรังอ่ะแม่ต่อมน่าจะต้องควบคุมอาหารและน้ำ
น้ำน้ำไม่ต้องก็ไอ้ถ้าเป็น เราต้องเลี้ยง
พอเพิ่นบ่ได้ฟอกเด้
บ่บอกบ่ หยิบได้เรื่อยๆนะคุณนะ หยิบได้เรื่อยๆ
ไปห้องคุณเด้อห้องที่สองเด้อ
นี่คือสถานที่สำหรับใครรองรับ พระอาพาธที่มาที่กุฏิชีวาบาลต้นแบบวัดป่าโคกดินแดง ก็จะมีห้องพักสำหรับให้พระที่อาพาธอยู่สี่ห้อง ห้องละสองเตียงก็เป็นจำนวนแปดเตียง
มาทางนี้มา มาอย่างเข้ามาครับ ค่อยๆมา
อันนี้คือที่อยู่ใหม่ของหลวงพ่อ เป็นวัด แห่งใหม่เป็นที่อยู่แห่งใหม่ ให้หลวงพ่อได้มาพักแบบสบายๆในสภาพของพระอาพาธ มีพระคีราที่ท่านมีจิตเมตตาให้การอภิบาลดูแลรักษาตามพระธรรมวินัย
เตียงตรงนี้มันคือสูง
มารถกำลัง
ว่างต้องได้สิครับ อ่ะต้องนั่งนั่งแบบว่าคิดว่าขึ้นได้บ่ เดี๋ยวดูนั่งเนาะคิดว่าขึ้นได้บ่
เดี๋ยวเอาไปที่
โอเค เอโอ้เก่งเก่ง
หน้าที่เบื้องต้นของพระจิราก็ได้เริ่ม นำมาใช้งานกับ พระผู้อาพาธ มีการ วัดความดันจับชีพจร ลงบันทึกเกี่ยวกับข้อมูลผู้ป่วย วันเวลาที่กำหนดเพื่อจะเป็นข้อมูลในการรักษาต่อๆไป ตามหลักสูตรที่ได้ไป อบรมศึกษาเล่าเรียนมาจาก ศูนย์อนามัยที่เจ็ด จังหวัดขอนแก่น เพื่อให้การอบรมแก่พระกีฬาที่มาประจำที่นี่
ความดันดี
อืม ความดันดี
ร้อยสิบเจ็ดเจ็ดสิบหก ชีพจรเก้าสิบห้า
ปกติ
ความดันปกติก็ค่ะ
ปกติค่ะ
ถ้าสูงนี่เกินร้อยสี่สิบเก้าสิบ
ต้องต้องมันนี่ความดันเอ้ยต้องตรวจน้ำตาล ตรวจไหม
พรุ่งนี้
เนาะต้องตรวจพรุ่งนี้เช้า
ใช่
อุปกรณ์ตัวนี้
ก็กินข้าวมาแล้วฉันมาแล้วต้องตรวจมื้ออื่นเช้า